คานี้แล้วผมให้รีโมทด้วย Toyota Vigo Champ กุญแจหายหมดนะครับ นี่หลังจากที่เราขึ้นดอกเสร็จแล้วเรา ลงโปรแกรมรีโมทพร้อมเคสนี้ลูกค้าเอากุญแจรีโมทด้วยนะครับกุญแจหายหมดแล้วก็ดอกสำรองตัวหนึ่งนะครับอันนี้เราจะกดที่ test ล็อก ปลดล็อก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 เราจะลอง test สตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้ไฟไม่ออก test ให้ดูก่อนก็ได้ครับ test รีโมทกดรีโมทให้ดูก่อนครับ ล็อก ปลดล็อกเสียงนะครับฟังเสียง รถล็อกปกตินะครับหยุดครับ ลอง test สตาร์ทนะครับ สตาร์ทด้วยดอกนี้เลยนะครับ โอเคสตาร์ทด้วยดอกกุญแจรีโมทเลยนะครับได้รีโมททรงใหม่ด้วยนะครับลูกค้า2ดอกอันนี้ดอกสำรองนะครับ โอเค เราจะดอกสำรอง test ให้ดูด้วยนะครับอันนี้ดอกสำรอง อันนั้นดอกรีโมทอยู่นู่นนะครับที่ดอกสำรอง โอเคดอกสำรองก็สตาร์ทติดนะครับ จบครับ Toyota Vigo Champ TRD กุญแจหายหมดนะครับ ล็อก ปลดล็อกโอเคครับ